ไอ้ที่เขาจับให้ก็ได้น้อง
อ่าอ่าอ่า
ตัวเล็กโอ้โหมันหมูมันหมูชัดๆเลยอ่ะ
เอ่อขอไปฉีดที่บ้านได้ไหมคะ
ได้
สามตัว
ปีละครั้ง
เรียบร้อย เรียบร้อย
เดี๋ยวตัวใหม่มา
เอาเอาเอาลองอ่ะต้องจูงไว้ด้วยสิเออมันจะได้แมท
นี่ไงนี่เลย ได้ไหม นั่นเนี่ยจับไว้เดี๋ยวมันมันจะเก่ง
เดี๋ยวมันมันจะกระโจนแมวอ่ะพี่ไงพี่ เอามาเลย อ้าวสวยจังเลยอ่ะ ประชาชน เอามาเลยค่ะผม เขียนเอง บ้านเลขที่แล้วก็เลขบัตรประชาชน วันนี้หยุดเหรอ
หยุดหยุดเจ็ดวันค่ะ
โอ้
นอนบนไป
มีกี่ตัว
ตัวเดียวค่ะ
จำเลขได้ไหมครับ
อ๋อได้พอดีว่า ลูกน้องผมอาจจะไม่รู้ ที่เอาแนบ เออเอาหน้ามันแนบอย่างนั้นแหละ อย่าให้มัน
ล็อกมันไว้หน่อย ของผมเนี่ยต้องล็อกแม่งโอ้โหผมดื้อ แป๊บเดียวหนูแป๊บเดียว เห็นไหมไม่เจ็บเลย เขาไปเอาโทรศัพท์อยู่เขาลืมโทรศัพท์อันนั้นเข้าบ้านก่อนแล้วสักประมาณ
ที่มีเลยตรงนี้ไป
เอาหน้ามันแอบพี่เอาหน้ามันแอบเลยเออ ใช่ครับ อย่างไรแหละ มันรู้จะจาก
ขอเอาไปบ้านถุงค่ะ
ป้ามีถุงมาไหม
ไม่ได้เอาถุงมาเลย
ถุงป้าไปขอ
นั่น นี่มันอ้อมได้นะ เอ๊ะมันก็มันมันฉีก